กาญจนบุรี ประธานวิสาหกิจสมุนไพรกัญชา วอนรัฐบาลก้าวไกล หยิบกฎหมายกัญชา 90 มาตราที่ค้างในสภา ขึ้นมาพิจารณาใหม่ หวั่นนำกัญชาถอยหลังลงคลอง วันนี้ 27 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวิศารท์ พจน์ประสาท ประธานวิสาหกิจชุมชน ศูนย์อภิบาลด้วยพืชสมุนไพรแห่งริเวอร์แคว และประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนิคมสมุนไพรสัมพันธ์ตะวันตก เปิดเผยว่า กรณีพรรคก้าวไกล มีนโยบายออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข ให้กัญชากลับไปอยู่ในบัญชีรายชื่อยาเสพติดนั้น ก่อนอื่นขอเรียนว่า เราเป็นเครือข่ายวิสาหกิจชุมชน ที่ได้รับใบอนุญาตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนของเราเป็นรายแรกที่ปลูกกัญชาในประเทศไทยด้วยเช่นกัน เมื่อถามว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนของเราได้รับผลกระทบหรือไม่นั้น ก็ต้องยอมรับว่าได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน แต่จะได้รับผลกระทบมากหรือน้อย ต้องแยกออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มสันทนาการ และกลุ่มที่2คือกลุ่มที่นำกัญชาไปใช้ทางการแพทย์ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตาม เมื่อพรรคก้าวไกลมีนโยบายนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เพราะว่าการผลิตยารักษาโรค การใช้การนำไปใช้ทุกอย่าง ต้องได้รับอนุญาตมากขึ้น ทุกวันนี้กัญชาทางการแพทย์ ถือว่าได้ถูกปลดล็อกไปในระดับหนึ่งแล้ว การนำกัญชาไปรักษาโรคตามตำรับโบราณ ก็ได้รับอนุญาต ได้รับการผ่อนปลน ได้รับการยกเว้น เช่น สูตรกัญชาของอาจารย์เดชาศิริพัฒน์ก็ไปได้ไกล ส่วนที่เหลือก็เป็นเพียงแค่การต่อยอด แต่ถ้านำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด ผมเรียนว่าน่าจะเป็นการควบคุม หรือนำกฎหมายออกมาควบคุมมากกว่านี้ ส่วนเรื่องที่สังคมกังวลใจก็คือ เรื่องการนำกัญชามาใช้เพื่อการสันทนาการ รัฐบาลก้าวไกลก็ควรจะให้สิทธิ์และคุ้มครองกลุ่มเหล่านี้ด้วย เพราะกลุ่มการสันทนาการ หรือกลุ่มผู้ใช้กัญชา เมื่อนำไปเทียบกับกลุ่มผู้ดื่มสุรา และกลุ่มผู้สูบบุหรี่ ก็ต้องให้สิทธิเช่นกัน โดยอาจจะมีการกำหนดลิมิตกลุ่มที่ใช้กัญชาสำหรับการสันทนาการ เหมือนต่างประเทศที่เขากำหนดเอาไว้ ว่าคนหนึ่งสามารถใช้กัญชาในการสันทนาการได้ไม่เกินกี่กรัม นี่คือการแก้ปัญหาเรื่องความกังวลของสังคม แต่เมื่อมาพูดถึงเรื่องการนำกัญชามาใช้สำหรับการแพทย์แล้ว มีความจำเป็นมาก เพราะในเมื่อพรรคก้าวไกลมีนโยบายออกกฎหมายนำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด มันก็จะย้อนกลับไปในบริบทเมื่อ3ปีที่ผ่านมา ที่ก่อนจะมีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ จริงๆแล้ว การปลดล็อกไม่ใช่ปลดล็อกให้กัญชาเป็นสุญญากาศ ไม่ใช่ปลดล็อกให้กัญชานำไปใช้สำหรับสันทนาการอย่างเสรี เมื่อปลดล็อกแล้วก็ต้องมีการควบคุม แต่ท้ายที่สุดเมื่อมีการปลดล็อกและมีการควบคุม แต่กฎหมายยังค้างคาอยู่ที่สภา 90 มาตราที่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องกัญชายังคงต้องเดินหน้าต่อไป เรื่องนี้ผมมองว่าถ้าจะมีการนำกัญชาให้กลับไปเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมนั้น ผมคิดว่าน่าจะนำกฎหมายที่คณะกรรมการหรือผู้เชี่ยวชาญที่ได้นำเข้าสู่สภา เพื่อพิจารณาดันกฎหมายออกมาเพื่อควบคุม เพราะในกฎหมายได้มีการพิจารณากันอย่างรอบคอบและชัดเจนแล้ว เรื่องนี้ผมจึงมองว่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า ดีกว่าที่จะนำกัญชามาเป็นเครื่องขัดแย้งทางสังคม อย่าเอาการเมืองมาเป็นเรื่องของกัญชา หรือเอากัญชาไปเป็นเครื่องมือของความขัดแย้ง ซึ่งมันไม่ถูกวัตถุประสงค์ เพราะผลที่กระทบมันไม่ใช่แค่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของพวกผมเท่านั้น ผมมีวิสาหกิจชุมชน ผมมีเกษตรกรที่ตั้งหน้าตั้งใจต่อยอด ซึ่งคนทั่วโลกเขาดีใจที่ประเทศไทยปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ ได้ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด เพื่อให้การดำเนินการอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ได้ถูกยกเว้น ถูกผ่อนปลน หรือถูกดำเนินการให้เป็นไปตามขั้นตอนที่มันพึงกระทำได้ เพื่อให้พี่น้องประชาชน มียารักษาโรคที่ทำขึ้นมาจากกัญชา แต่ถ้ามีการนำกัญชาย้อนกลับไปเป็นยาเสพติดอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าจะต้องมีข้อกฎหมาย มีข้อบ่งชี้ มีข้อห้าม มีข้อควบคุมมากขึ้น ดังนั้นขอเรียนไปถึงรัฐบาลว่า ปัจจุบันเรื่องกัญชามันเดินหน้าไปไกลมากแล้ว มันเดินหน้าไปไกลกว่าที่จะย้อนกลับมานับหนึ่งใหม่มาก เพราะว่าปัจจุบันมันนับมาถึง 5 แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้ท่านกลับไปพิจารณาในเรื่องของกฎหมาย ที่ทุกคนได้เสนอญัตติเอาไว้ที่สภา แล้วนำเรื่องเหล่านี้มาควบคุมใน 45 มาตรา 90 มาตรา อันนี้น่าจะดีกว่าที่จะมาพูดว่าจะนำกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด ซึ่งส่วนตัวแล้วผมไม่คิดและไม่สนใจเลยว่าใครจะมาเป็นรัฐบาล ไม่ได้สนใจว่ากัญชาจะเป็นนโยบายของพรรคการเมืองไหน แต่ผมมองว่าใครก็ตามที่ทำให้กัญชาเข้าสู่ประชาชนได้ดีที่สุด และถูกต้องที่สุด เราก็จะสนับสนุนพรรคการเมืองทุกพรรคและทุกรัฐบาลอยู่แล้ว เพราะหากพรรคการเมืองหรือรัฐบาลทุกรัฐบาลที่นำกัญชาเข้าสู่ระบบการรักษาโรคให้ถูกต้อง และทำให้เกษตรกรของเราลืมตาอ้าปากได้ และทำให้มันตรงเป้า ตรงจุด โดยที่ไม่นำกัญชามาเป็นเรื่องขัดแย้งทางการเมือง เราก็จะสนับสนุน แต่ถ้าตราบใดที่ยังเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้อยู่ เราก็ต้องมาทบทวนท่าที และทบทวนในบริบทของการเมือง ว่าจะทำอย่างไร เพื่อให้พวกเราอยู่กันได้ ด้วยการปราศจากข้อขัดแย้ง ส่วนกรณีที่คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ออกมาต่อต้านกัญชาอย่างหนักอยู่ในปัจจุบันนี้นั้น เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณชูวิทย์มีนัยยะหรือเป้าหมายอะไรในเรื่องของการต่อต้านกัญชา ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านกัญชาเสรี หรือกัญชาอะไรก็ตาม เพราะเราเองทำกัญชาเพื่อการแพทย์ เราส่งเสริมและสนับสนุนกัญชา เพื่อการวิจัยทำกัญชาเพื่อยารักษาโรค ซึ่งวิสาหกิจชุมชน ศูนย์อภิบาลด้วยพืชสมุนไพรแห่งริเวอร์แควร์ และเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนิคมสมุนไพรสัมพันธ์ตะวันตกของเราได้รับอนุญาตถูกต้องอยู่แล้ว โดยเราได้รับอนุญาตถูกต้องตั้งแต่สมัยกัญชาเป็นยาเสพติดประเภท 5 และต่อมาได้มีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ หรือปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา เราก็ยังคงปฏิบัติตัวในการเข้าออกการควบคุมเหมือนเดิม ดังนั้น เงื่อนไขมาตรการที่รัฐจะออกมาตรการมาควบคุมเพิ่มเติม เราจึงไม่มีความกังวลอะไร เรายินดีที่จะปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้ว เพราะเราต้องทำกัญชาให้เป็นกัญชาทางการแพทย์ อย่างถูกกฎหมายให้สมบูรณ์ 100% แต่เราแค่อยากจะฝากเอาไว้ว่า ถ้าหากถอยหลังเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีก กระบวนการผลิต กระบวนการที่จะต้องทำกัญชาเป็นยารักษาโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมาย หรือกฎกระทรวงที่ออกมาแล้ว จะต้องมีการนำมาแก้ไขกันใหม่ แล้วเราจะเดินหน้ากันไปแบบติดๆขัดๆกันหรือ ปัจจุบันนี้กัญชาทางการแพทย์ได้ปลดล็อกไปแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม และน่ายินดีสำหรับพี่น้องชาวไทย ที่จะได้มียารักษาโรค ในกลุ่มแพทย์ทางเลือก ที่สามารถเข้าถึงในราคาที่ย่อมเยาและไม่มีสารเคมี ดังนั้น นโยบายการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชีรายการยาเสพติดนั้น ก็ต้องปลดแบบมีเงื่อนไข ปลดแบบอนุโลมให้กลุ่มทางการแพทย์จริงๆ และเมื่อมีการปลดกัญชาให้กลับไปเป็นยาเสพติด ซึ่งมันจะกระทบต่อการดำเนินการเรื่องของการศึกษาวิจัย การผลิตยาเพื่อนำไปรักษาโรค เรื่องนี้ผมมองว่ามันจะเป็นการถอยหลังลงคลอง และท้ายที่สุดเราก็จะไปไม่ถึงกลุ่มของยุโรป หรือกลุ่มของอเมริกาที่เขาพัฒนาไปไกลมากแล้ว จึงอยากจะฝากไปถึงพรรคก้าวไกล และรัฐบาลที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นในเร็วๆนี้ว่า การคิดการทำก็ขอให้มองแง่ที่ดีอีกด้านหนึ่งของกัญชา ซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของพวกเราด้วย ไม่ใช่ไปคิดแค่ว่าจะเอาเฉพาะทางด้านการเมืองที่นำเอากัญชามาเป็นเรื่องของความขัดแย้งเท่านั้น เพราะกลุ่มที่เสียผลประโยชน์โดยตรง คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่รัฐบาลเก่าจัดตั้งขึ้นมา ก็จะเสียโอกาสและเสียรายได้ และสิ่งที่วิสาหกิจชุมชนของเราลงทุนมา ก็จะกลายเป็นศูนย์หมดเลย ที่สำคัญพี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้ใช้ยารักษาโรคที่ทำจากกัญชาที่มีราคาถูก ทั้งๆที่กัญชามีคุณประโยชน์ อันมีค่าเป็นอนันต์ในด้านการรักษาทางการแพทย์ แต่ที่สำคัญเวลานี้อยากจะวิงวอนให้รัฐบาลช่วยปราบปรามเรื่องช่อดอกกัญชาที่มีการลักลอบนำเข้ามาเป็นจำนวนมาก จนทำให้เกษตรกรของเราในทุกวันนี้ไม่สามารถจะซื้อขายอะไรได้เลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ดอกกัญชาแห้งที่ลักลอบนำเข้ามาอยู่ในประเทศไทยมีไม่ต่ำกว่า 4-5 ตัน
โรงปลูกกัญชาโรงแรกของเรานะครับ ในกาญจนบุรีที่เป็นโรงต้นแบบที่เรา ได้ รับอนุญาตนะกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเพื่อที่จะ ปลูกกัญชาทางการแพทย์รูปแบบของ greenhouse ก็ได้ปลูกกัญชารอบนี้มาน่าจะเป็นรอบที่ 6 ที่ 7 ละประมาณปีกว่าๆเป็นโรงต้นแบบตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเป็น greenhouse ก็ใช้ cooling pad เป็นตัวทำความเย็น แล้วก็ ตอนนี้โรงปลูกโรงนี้เนี่ยเป็นโรงปลูกกัญชาทางการแพทย์จริงๆที่ร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกที่จะ นำกัญชาที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเอาไปทำยารักษาโรค นะครับ ก็เลยกลายเป็น ศูนย์นวัตกรรม แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ทางด้านเวชศาสตร์กัญชาแห่งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ ตอนนี้เราปกติตอนนี้การสร้างรายได้เนี่ยก็ต้องมองทั้งสองรูปแบบ คือหนึ่งเนี่ยเรา ให้กับกรมการแพทย์แผนไทยให้ฟรีช่วยกันเพื่อ ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยยารักษาโรคในด้าน ยาในระบบประสาทกับระบบมะเร็งที่ร่วมกันในการศึกษาค้นคว้าวิจัย ทำให้การขายเนี่ยในเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการขายก็ยัง ไม่เป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมมากเท่าที่ควรนะเพราะว่าตอนนี้กัญชายังเป็นสูญญากาศอยู่ ดังนั้นการขายหรือราคาเนี่ยมันยังไม่สามารถกำหนดได้ในท้องตลาดครับ คือเราเป็น เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่ได้รับใบอนุญาตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เราก็ถือว่าเราเป็นผู้ปลูกกัญชารายแรก ๆ ของไทยนี่แหละ ผมมองว่า เราได้รับผลกระทบไหม ผมว่าถ้ากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็คือกระทบแน่นอน แต่กระทบมากกระทบน้อยก็คือต้องแยกออกสองกลุ่มก็คือว่ากลุ่มหนึ่งที่สังคมมองอยู่ในด้านของสังคมคือกลุ่มที่หนึ่งเลยก็คือกลุ่มของกลุ่มสันทนาการ หรือกลุ่มที่เอาไปใช้ในอีกด้านหนึ่ง แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มการใช้กัญชาทางการแพทย์ ไม่ว่าจะกลุ่มใดก็แล้วแต่ถ้ากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดก็ต้องได้รับผลกระทบแน่นอน เพราะว่าการผลิตยารักษาโรคการใช้การนำไปใช้หรือรูปแบบทุกอย่างก็ต้องมีการได้รับอนุญาตมากขึ้น วันนี้เนี่ย ทางการแพทย์ถือว่าได้ปลดล็อกไปในระดับหนึ่งละถือว่าการรักษาโรคตามตำรับยาโบราณก็ได้รับการอนุญาตการผ่อนปรนการยกเว้นสูตรตำรับอาจารย์เดชาหรืออะไรต่างๆ ก็ไปได้ไกลฮะที่เหลือเนี่ยเป็นแค่เพียงเรื่องของการต่อยอด แต่ถ้านำกัญชากลับมาเป็นยาเสพติด ผมเรียนว่า ก็น่าจะต้องมีการควบคุมกันมากกว่านี้ หรือจำเป็นต้องออกกฎหมายควบคุมกันมากกว่านี้ แต่ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่สังคมกังวลใจก็คือเรื่องของสันทนาการ ก็ต้องให้สิทธิ์และคุ้มครองกับกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ว่าคือกลุ่มของการสันทนาการหรือกลุ่มของการใช้กัญชาเนี่ยก็ต้องดูว่าเมื่อเทียบกับสุราเมื่อเทียบกับบุหรี่เมื่อเทียบกับกัญชาแล้ว เราก็ต้องสิทธิให้สิทธิเขาด้วย แล้วก็ต้องอาจจะต้องมีการกำหนดมีการ limit ไว้ว่าเหมือนอย่างต่างประเทศนะฮะ limit ว่าหนึ่งคนจะสามารถใช้ได้กี่กรัมอะไรเงี้ยอันนั้นก็ ไม่พูดถึงถ้าเป็นด้านของสังคม แต่ถ้าผมพูดถึงในด้านทางการแพทย์เนี่ย จำเป็นฮะ ในเมื่อออกกฎหมายมาควบคุมกัญชาเป็นยาเสพติดมันก็จะย้อนกลับไปถึง ในบริบทเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมา ที่ก่อนที่จะมีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ จริงๆเราปลดล็อกเนี่ยไม่ใช่ปลดล็อกให้กัญชาเป็นสูญญากาศ ไม่ได้ปลดล็อกให้กัญชาเกิดการสันทนาการอย่างเสรี เราปลดล็อกแล้ว เรามองว่ามันก็ต้องมีการควบคุม แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อปลดล็อกมีการควบคุมตอนนี้กฎหมายยังคาอยู่ที่สภา นะฮะ 90 มาตราที่ออกกฎหมายมาควบคุมที่คณะกรรมการ ในการพิจารณาเรื่องกฎหมายกัญชาเนี่ยยัง คงต้องเดินหน้าต่อไป ผมมองว่า ถ้าจะมีการนำกัญชาเป็นยาเสพติดกลับไปเหมือนเดิม ผมว่าคิดว่าน่าจะกลับไปนำกฎหมายที่คณะกรรมการหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ได้นำเข้าในสภาผลักดันให้กฎหมายนี้ออกมาควบคุม เพราะว่าในกฎหมายเนี่ยจะมีการศึกษาอย่างรอบคอบมีการศึกษาอย่างชัดเจน อันนี้ผมว่าเป็นทางออกที่ดีกว่านำเอากัญชามาเป็นเครื่องขัดแย้งทางสังคมเอาการเมืองมาเป็นเรื่องของกัญชาหรือเอากัญชาเป็น เครื่องมือของความขัดแย้งมันจะไม่ถูกวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ ผลที่กระทบเนี่ยมันไม่ใช่แค่ กลุ่มพวกผมเนี่ยมีวิสาหกิจผมมีเกษตรกรผมก็ตั้งใจตั้งหน้าตั้งตาต่อยอด ทั่วโลกก็ดีใจที่ประเทศไทยเนี่ยได้ปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์ ได้ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดเพื่อให้การดำเนินการในบางอย่างในข้อกฎหมายเนี่ยมันถูกยกเว้นถูกผ่อนปรนหรือถูก ดำเนินการให้มันเป็นไปตาม ขั้นตอนที่มันพึงจะกระทำได้เพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ใช้ยารักษาโรคที่ทำจากกัญชาที่ทำจากสารสำคัญในกัญชาแต่ ถ้าย้อนกลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยแน่นอนครับยังไงก็ต้อง มีข้อกฎหมายมีข้อบ่งชี้มีข้อห้ามมีข้อควบคุม ปัจจุบันนี้อยากจะเรียนฮะว่ามันไปไกลกว่านั้นละไกลกว่าที่ เราจะย้อนกลับไปนับหนึ่งใหม่แล้ววันนี้มันมานับมาถึง5นะครับดังนั้น ท่านกลับไปพิจารณาดูเรื่องกฎหมายที่ทุกๆคนได้เสนอญัตติไว้ในที่สภาแล้วก็นำเรื่องเหล่านี้เข้ามาควบคุมใน45มาตรา90มาตรา อันนี้จะดีกว่าที่จะมานั่งพูดกันว่ากัญชาจะกลับไปเป็นยาเสพติดนะครับ คือผม ไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นรัฐบาล ไม่ได้สนใจว่านโยบายของกัญชาจะเป็นของพรรคไหนผมมองว่า ใครที่ทำให้กัญชาเนี่ยเข้าสู่ประชาชนได้ดีที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดเราก็จะสนับสนุนทุกพรรคอยู่แล้ว สนับสนุนทุกการเมืองสนับสนุนทุกรัฐบาลอยู่แล้วนะครับต่อให้พรรคใดก็ได้ที่จะนำกัญชาเข้าสู่ระบบการรักษาโรคอย่างถูกต้องแล้วก็ทำให้เกษตรกรของเราลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ ทำให้มันตรงเป้าตรงจุดเนี่ยและไม่นำกัญชามาเป็น เครื่องบ่งชี้หรือเครื่องขัดแย้งทางการเมืองเราสนับสนุนอยู่แล้วแต่ถ้าตราบใดที่ เราเป็นแบบนี้เนี่ยผมมองว่าต้องทบทวน ท่าทีแล้วก็ทบทวนในบริบทของ การเมืองนะครับว่าจะทำยังไงให้พวกเราอยู่กันได้โดยปราศจากข้อขัดแย้ง ผมไม่แน่ใจว่าคุณชูวิทย์มี เป้าหมายหรือมีนัยยะอะไรในการที่จะต่อต้านเรื่องของกัญชา หรือการต่อต้านกัญชาเสรีหรือการต่อต้านกัญชาอะไรเพราะว่า เราเองเราก็ทำกัญชาเพื่อการแพทย์เราส่งเสริมสนับสนุน เพื่อการวิจัยในด้านของการทำกัญชาเพื่อเป็นยารักษาโรคก็จริงๆแล้ววิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยนะฮะหรือว่าเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนนิคมสมุนไพรสัมพันธ์ตะวันตกเนี่ย ได้รับอนุญาตถูกต้องอยู่แล้วเราได้รับอนุญาตตั้งแต่ตอนเป็นยาเสพติดให้โทษประเภท5แล้วต่อมามีการปลดล็อกกัญชาทางการแพทย์หรือว่ามีการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชีรายการยาเสพติดตั้งแต่วันที่9มิถุนายนเนี่ย เราก็ยังคงปฏิบัติตัวในการเข้าการออกในการควบคุมการ security เป็นอย่างเดิมดังนั้น เงื่อนไขหรือมาตรการที่รัฐจะออกมาควบคุมเพิ่มเติมอะไรเราไม่ได้กังวลเรายินดีปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อกฎหมายอยู่แล้วเพราะเราต้องการทำกัญชา ให้เป็นกัญชาทางการแพทย์อย่างสมบูรณ์ 100% แต่เราก็แค่ฝากไว้ว่าถ้าหากถอยกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดอีก กระบวนการผลิต ยานะฮะกระบวนการที่จะต้องทำยารักษาโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็น ข้อกฎหมายหรือกฎกระทรวงที่ออกมาแล้วเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขกันใหม่แล้วเราจะเดินหน้ากันไปแบบ ในลักษณะที่ ติดติดขัดขัดหรือต้องขออนุญาตใหม่ซึ่งปัจจุบันนี้ในทางการแพทย์เนี่ย ได้ปลดล็อกออกไปแล้วเนี่ยก็เป็นการชื่นชมนะฮะน่าเป็นที่เรื่องที่น่าชื่นชมน่ายินดีสำหรับพี่น้องชาวไทยและที่ได้ยารักษาโรคในกลุ่มแพทย์ทางเลือกที่จะสามารถเข้าถึงโดยราคาย่อมเยาในราคาถูกแล้วก็ไม่มีสารเคมี ดังนั้นการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชีรายการยาเสพติดนั้น ก็ต้องปลดแบบมีเงื่อนไข ก็ต้องปลดแบบอนุโลมให้กับกลุ่มทางการแพทย์จริงๆแต่ถ้าท่านปลดกัญชาทางการแพทย์ นะฮะหรือปลดกัญชาออกจากบัญชีรายการยาเสพติดแล้วกระทบต่อ การดำเนินการในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าวิจัยการผลิตยารักษาโรคเนี่ยผมมองว่าเราจะถอยหลังลงคลองแล้วท้ายที่สุดเราก็จะไปไม่ทัน ในกลุ่มของยุโรปในกลุ่มของอเมริกาที่เขาไปไกลมากแล้วนะครับก็ฝากว่าการคิดหรือการทำก็ให้มองในสังคมอีกด้านหนึ่งในกลุ่มของพวกเราด้วยไม่ใช่มองเฉพาะในด้าน ของการเมืองหรือการนำเอากัญชามาเป็นเครื่องขัดแย้ง ดังนั้นกลุ่มที่เสียประโยชน์ก็คือกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยก็จะเสียโอกาสนะฮะแล้วก็จะเสียรายได้ แล้วก็สิ่งที่ลงทุนทำกันมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นศูนย์หมดเลยพี่น้องประชาชนก็จะไม่ได้ใช้ยารักษาโรคที่ทำจากกัญชาทั้งที่กัญชาเนี่ยมีประโยชน์มีคุณอนันต์ในด้านของการรักษาทางการแพทย์แต่ที่สำคัญเวลานี้ก็อยากจะวิงวอนให้ รัฐบาล ช่วยกันปราบปรามเรื่องช่อดอกกัญชาที่ลักลอบนำเข้าในปัจจุบันจนทำให้เกษตรกรไทยเราทุกวันนี้ ไม่สามารถ จะซื้อขาย อะไรได้เลยเพราะว่าดอกกัญชาแห้งอยู่ในตลาดประเทศไทยหรือไม่ต่ำกว่า 4-5 ตัน แล้ว dispensary ต่างๆก็ใช้นิยมใช้มากดังนั้น กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เปราะบางดังนั้น ถ้าจะมองกันถึงประเด็นหลักๆจริงๆอยากให้ศึกษาค้นคว้าวิจัยกันอย่างให้ถ่องแท้แล้วก็นำมาแก้ไขกันอย่างถาวรเพราะจริงๆแล้วกัญชา ไม่ได้ ทำลายใคร นะครับกัญชาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในมุมผมนะฮะผมมองว่าเป็นพืชที่สมุนไพรที่ดีที่สุด รัฐบาลควรจะแก้ไขให้ตรงจุดเท่านั้นครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชา ไหลวาริน รายงาน